สวัสดีครับ ผมครูศรจากเพจเครื่องบินพลังยางโดยครูศรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกอบเครื่องบินนะครับ แล้วก็การหา CG นะครับ
โอเคครับ อันนี้ผมก็ยกปีกยกหางเรียบร้อยแล้วนะครับ มาในในใน ส่วนต่อไปก็คือเรื่องของการประกอบนะครับ ประกอบเข้ากับแต่ละชิ้นส่วนนะครับ ซึ่ง ชิ้นส่วนแรกนะครับที่จะประกอบเข้าใส่เข้าไปก็คือเข้าไปที่ ส่วนที่เป็นแผ่นหางก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับครูเห็นไหมครับว่า เราเราได้ติดท่อพลาสติกอันหนึ่งนะครับ ไว้ด้านหลังนะครับ เพื่อเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ผมบอกแล้วครับว่าเครื่องบินผมเนี่ยนะครับจะยกได้นะครับ ยกแผ่นหางระดับได้ถ้ามันบินไม่ขึ้นนะครับ แผ่นหางระดับเนี่ยนะครับจะช่วยในเรื่องของการขึ้นลงนะครับของเครื่องบินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย ด้วยความที่ฝีมือไม่ดีนะครับ เครื่องบินอย่างอย่างที่บอกว่าเครื่องบิน free flight เนี่ยนะครับ มันบินไปแล้วเนี่ยเราควบคุมอะไรมันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องสามารถที่จะปรับได้นะครับ แต่ถ้าครูทำเป๊ะครูก็ไม่จำเป็นต้องต้องทำก็ได้นะครับ แต่แต่ผมว่าเด็กผมมันไม่เป๊ะนะครับ ผมก็เลยจะสอนให้ให้ทำเผื่อ ถ้ามันมีปัญหาก็จะได้แก้ไขกันได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหา ไม้อันหนึ่งเนี่ยนะครับครูลองทดสอบอ๋ออันนี้นะอ่ะอย่าอย่าให้มันหลวมมากเกินไปนะครับ เอาให้มันพอดีพอดีแล้วกันอ่ะอย่างช่วงเนี้ยพอดีนะครับ ก็ตัดออกมาประมาณสองเซนนะครับ ประมาณสองเซนนะครับสองเซน นะครับ อ่ะ สองเซนตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาไปติดที่อ่า ชายหลังนะครับ ของแผ่นหางระดับนะครับ ติดที่ชายหลังเลย นะครับ ของแผ่นหางระดับ นะครับ อ่ะ หยอดกาวแต้มกาวนิดนึงนะครับแต้มกาว แล้วก็อันนี้ไปติด นะครับ มองเห็นนะครับคุณมองเห็นกันนะ นะครับ แล้วก็หยอดกาว นิดหนึ่งเผื่อมันไม่อยู่นะครับ อ่ะอันนี้อยู่แล้วนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบติดนะครับครูเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดกาวมันนั้นอ่ะมันจะไหลลงไปครูรอให้มันแห้งก่อนนะครับ คิดว่ามันแห้งดีแล้วนะครับอ่ะ ทิ้งไว้ไว้สักครู่หนึ่งก็ได้ในระหว่างนี้ ครูก็ทำแผ่นหางดิ่งนะครับ ซึ่งแผ่นหางดิ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมจะทำแผ่นหางดิ่งที่มันปรับได้ ซึ่งเวลาครูดูแผ่นหางดิ่งดีๆนะครับ ว่าครูจะติดพลาสติกฝั่งไหนนะครับ คือผมจะเลี้ยวขวาถูกไหมครับ ผมก็จะต้องติดถ้าเรามองจากด้านท้ายเครื่องบินเนี่ย ผมจะติดที่ฝั่งด้านขวาของของของอ่าเครื่องบินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้ผมก็จะไม่ติดกาวถูกไหมครับ ผมก็จะไปติดด้านนอกแทนนะครับ เพราะฉะนั้นครูวางแผนดีๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำให้มันปรับได้นะครับ ไอ้แกนตรงนี้ก็คือแกนส่วนที่ผมบอกครูนั่นแหละว่า ผมจะใช้เป็นแนวในเรื่องของการหักตรงนี้นะครับ ค่อยๆหักมันเนาะนะครับครูอย่าหักมัน อ่านะครับ เห็นไหมครับ หักตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวมันจะปรับได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้แกนไม้อันเมื่อกี้แหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้ท่ออันเดียวกันนะครับ ติด ผมก็จะมาติดส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ พยายามอย่าเดี๋ยวครูระวังกาวร้อนมันหยดใส่ปีกด้วยนะครับ พอดีผมจะให้มันอยู่ในเฟรมเดียวกันครูทำทำไว้ก่อนเนี่ยดีกว่านะครับครู เพราะว่าถ้าครูทำไปแล้วครูไม่ไม่ปล่อยเวลาให้กาวมันเซตตัวเนี่ย เดี๋ยวมันหลุดนะครับ มันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ผมทำแล้วผมทิ้งไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอแล้วก็กลับมาทำตรงนี้ ตัวนี้เซตตัวแล้วนะครับ แข็งแรงแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ครูครับ ครูเอาส่วนท้ายนะครับ เนี่ยนะครับ เข้าไปที่รูด้านด้านหลังก่อนท่อพลาสติกเนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอเวลานั้นเนี่ยครูสามารถที่จะยกนะครับ ยกหรือกดลงก็ได้นะครับ ถ้าหน้ามันเชิดครูก็กดลงนะ หน้ามันเขาเรียกอะไรนะครับ หน้ามันเครื่องบินบินไม่ขึ้น หัวมันมุด หน้ามันมุด ครูก็ยกแผ่นหางระดับขึ้น เพราะแผ่นหางระดับจะเกี่ยวกับการขึ้นลงของเครื่องบินนะครับ ซึ่งเครื่องบินจริงก็มีนะครับนะครับ แต่ว่าพอเป็นพลังยาง free flight แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่มีนะ มันมันมันบังคับแบบนั้นไม่ได้นะครับ มันต้องปรับทีเดียวนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็หยอดกาวนิดเดียวนะครับ หยอดกาวนิดเดียวนะครับ พอให้มันอยู่แค่นั้นแหละนะครับ ติดด้านหน้าข้างหลังปรับได้ เห็นไหมครับครูครับอ่ะเดี๋ยวผมดันให้ดูเนาะ เห็นไหมครับ ปรับได้ จริงๆเวลายกเนี่ยครับ มันยกทีนึงมิลสองมิลแค่นั้นแหละนะครับ มิลสองมิลแค่นั้นแหละนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะฮะ ต่อมาก็คืออ่า แผ่นหางดิ่งนะครับแผ่นหางดิ่งที่ที่เราจะเอามาใส่นะครับจะเอามาใส่นะครับ ซึ่งแผ่นหางดิ่งเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะทำให้มันปรับได้เช่นเดียวกันนะครับทุกทีก็จะใช้เนี่ยท่อตรงนี้นะครับ วางไว้ที่บริเวณตรงตรงนี้นะครับตรง ตรงหน้า นะครับตรงหน้า แผ่นหางระดับนะครับ ถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับครูนะครับอันนี้ผมก็ลืมอีกแล้วนะครับเวลาผมสอนเด็กผมก็จะสอนว่าลองลองวัดดูก่อนนะว่าติดแผงหางระดับตรงเนี้ยถึงตรงไหนนะครับแล้วก็มาติดไอ้ท่อตัวนี้ก่อน นะฮะ ติดท่อตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเอาแผ่นหางระดับมาติดนะครับแต่ว่าพอเวลาเนี้ยก็เห็นไหมครับ ขนาดผมสอนสอนเด็กเนี่ยนะครับพอมาถ่ายคลิปเนี่ยนานๆทำผมยังลืมเลยนะครับยังลืมเลย นะครับ นะครับมันจะได้ติดติดง่ายกว่านะครับติดง่ายกว่า นะ เห็นไหมครับเวลาติดครูเฉียงนิดๆนะครับเฉียงนิดๆอ่ะเห็นไหมครับหลุดหลุดละอันนี้หลุดละนะครับ อ่ะโอเค เสร็จแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับครู ถ้าเป็นเด็กผม มันมันมันติดแค่เนี้ยไม่รู้มันอยู่ได้ยังไงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ผมไม่อยู่ครับ เพราะฉะนั้น ผมจะใช้ด้ายเย็บผ้านะครับ มัดอีกเช่นเคยนะครับผมจะมัดก่อนนะครับ อ่ะโทษทีนะครับ อ่ะไหนๆแผ่นหางระดับผมหลุดมาแล้วผมขอแกะแผ่นหางระดับผมออกไปก่อนเลยนะนะครับขอขออนุญาต เอาออกไปก่อนเลยนะครับออกไปก่อนเห็นไหมครับว่าถ้าเอาแผ่นหางระดับออกปุ๊บเนี่ยเราจะมัดได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับมัดได้ ได้ง่ายขึ้น นะครับ พอเวลาครูมัดได้แบบนี้แล้วเนี่ยครับครูครับเอาจริงๆไม่มีไม่ต้องกลัวเรื่องของการหลุดเลยนะครับเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวหลุดเลย นะครับไม่หลุดแล้ว นะครับ จริงๆพันนิดเดียวพอแล้วนะครับพันนิดเดียวพอแล้ว อ่ะ อ่ะพอพันอันนี้เสร็จแล้วนะครับครูเราก็ค่อยหยอดกาวให้ให้เรียบร้อยนะครับหยอดกาวให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับคราวนี้เราเราเอาแผ่นหางระดับมาใส่นะครับง่ายแล้วคราวนี้นะครับง่ายเลยเห็นไหมครับ ใส่ปุ๊บ อ่า นะครับ หลายคนบอกว่าครูตรงนี้มันชอบหลุดทำยังไงดีนะครับ มีวิธีครับครูครับ ถ้าครูไม่อยากให้หลุดนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ ไม่ว่าจุดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันติดกาวยาก ให้ครูไปหาเศษสำลีประมาณนี้นะครับ ครูปั้นเลยนะครับ ปั้นเลยนะครับ เศษสำลีแล้วครูเอาวางไว้ที่ซอกมันแบบนี้นะครับ ใช้ปลายคัตเตอร์เนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็จะให้เด็กติดเลยนะครับ กันหลุด ใช้เหมือนกันนะครับ อ่า พอเข้าซอกแล้วครูครับ ครูหยอดกาวเลย นะครับ บอกเลยนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีหลุดแน่ๆ ถ้าครูกลัวอีกข้างนึงก็ได้ครับ น้ำหนักไม่เพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ครูไม่ได้เพิ่มมาเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับผม ผมว่ามันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแข็งแรงมากนะครับ พอกาวมันเซ็ตตัวเนี่ยสำลีกับ กับไม้เนี่ยครับ โยกเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่แทบไม่หลุดเลย ผมก็ข้างเดียวพอนะครับ ไม่ ไม่เอาสองข้างหรอกนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ก็แห้งพอดีนะครับ เราก็เอาแผ่นหางดิ่งนะครับ เอามาประกอบใส่ นะครับ ใส่เข้าไปใน ในท่อนะครับ พลาสติกก่อนนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะปรับได้นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้ามันไม่เลี้ยวนะครับ มันเลี้ยว เลี้ยว วงมันแคบเกินไปหรือมันกว้างเกินไปเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้เห็นไหมครับ ปรับให้มันออกได้หรือเข้ามาได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรกๆก็ลองดูก่อนนะครับ ดูก่อน ไม่ต้องจริงๆมัน มันไม่เยอะหรอกครับครูเวลา อ่า เขาเรียกอะไรนะครับ เวลา เวลาวงเลี้ยวเราจริงๆอ่ะ ถ้าเราทำกันจนชำนาญแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่เยอะหรอกว่าจะต้องหักออกไปเยอะไหมอะไรเงี้ยนะครับ ต้อง เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ติดกาวได้เลย นะครับ ติดกาวได้เลยนะครับ ให้ นะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ กาวมันไม่ได้ถามว่ามันหนักไหม มันก็หนักนั่นแหละครับนะครับ แต่พอ สิบห้า กรัมเนี่ยผมว่า เด็กทำง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ น้ำหนักมันเยอะนะครับ ความละเอียดก็ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ทำ ไปวัดหา CG กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ ชิ้นส่วนเครื่องบินนะครับ ชิ้นส่วนแค่นี้ก่อนนะครับ เอาชิ้นส่วนแค่นี้ก่อนปีกยังไม่ต้องนะครับ เราจะเข้าสู่วิธีการหา CG นะครับ ซึ่งการหา CG เนี่ยนะครับ ก็คือครูเอาทุกทุกชิ้นส่วนยกเว้นปีกนะครับ เข้าไปในเครื่องบินก่อน รวมถึงยางด้วยนะครับ อย่างแบบเนี้ย นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็คล้องยางด้วยนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้ยางร้อยเดี่ยวนะครับ ร้อยเดี่ยวจำนวน ยี่สิบสองเส้นนะครับ ยี่สิบสองเส้น จะเป็นหัวท้ายสอง หัวท้ายอย่างเดียวนะครับ ที่ ที่ใช้ยางสองเส้นคู่นะฮะ นอกนั้น ร้อยเดี่ยวคุณลองดู ใครไม่เข้าใจก็ อ่าหลังไมค์หาผมได้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เส้นท้ายใช้สองเส้นแบบนี้นะครับ หัวท้ายใช้สองเส้นนะครับ นอกนั้นยางร้อยเดี่ยวแบบแบบนี้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ครูหา CG นะครับ CG ก็คือจุดศูนย์กลางมวลนะครับ อ่า Center of Gravity นะครับอ่านะครับ ดูซิว่าตรงไหนที่เป็น CG ของมันนะครับ หัวและท้ายเนี่ยนะครับ ต้องต้องไม่ไม่ดำเลยนะครับ ต้องต้องพอดีนะครับ ต้องพอดีกันเลยนะครับ อ่า อย่างผมก็อ่าตรงนี้เลยนะครับ ผมได้ตรงนี้นะครับ ได้ตรงนี้นะครับ ผมก็ปากกาขีดไว้นะครับ ที่ด้านข้างก่อนเลย ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้ครับ ถอดทุกอย่างออกเลยนะครับ ถอดทุกอย่างออกนะครับ ถอดหางออกนะครับ ถอดยางออกนะครับ เราจะประกอบปีกเข้าไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ จะประกอบปีก แต่ว่าตำแหน่งที่เราจะจะนั่นปีกเนี่ยนะครับ เราต้องมาคำนวณหา CG กันก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะ ขั้นต่อไปเรื่องของการหา CG นะครับ ก็คือผมจะใช้ CG หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไง หมายความว่าผมจะติดปีกไปข้างหน้าเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หกสิบ คูณด้วยความกว้างปีกผมใช้ สิบแปด นะครับ หารด้วย หนึ่ง หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะได้จะได้ประมาณ สิบจุดแปด เซนติเมตร เห็นไหมครับ ได้มา สิบจุดแปด เซนติเมตร นะครับ ซึ่ง เราก็จะวัด ด้วยความที่ปีกเราเนี่ย มันมันยาว สิบแปด ถูกไหมครับ ผมก็จะใช้ไม้บรรทัดเนี่ยทาบเลยนะครับครู ใช้ไม้บรรทัดทาบนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ สิบจุดแปด หมายความว่าตำแหน่งของไม้บรรทัดเนี่ย สิบจุดแปด เนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงจุด CG พอดีเลย นะครับ อยู่ตรงจุด CG พอดีนะครับ มองเห็นเนาะนะครับ อ่า อ่า สิบจุดแปด นะครับ เสา เสาหน้าจะอยู่ตำแหน่งที่ ตำแหน่งนี้พอดีนะครับ ตำแหน่งที่ศูนย์จากข้างหน้านะครับ แล้วเสาหลังก็คือตรงที่ สิบแปด เห็นไหมครับ ได้แล้ว เห็นไหมครับ ก็คือเสาหน้าห่างจากตรงเนี้ย จุด CG ตรงนี้นะครับ สิบจุดแปด นะครับ แล้วก็ติดด้านหลังพอดีนะครับ สิบแปด เซนนะครับ เส้นนี้ถึงอันเนี้ย สิบแปด เซนเท่ากับ ความกว้างของเขาเรียกอะไรนะครับ ความกว้างของปีกเราพอดี อันนี้เรียกว่า CG หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง CG จะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับลิฟหางของครูนะครับ ที่ครูยกนะครับ ที่ที่หางเนี่ยแผ่นหางระดับเนี่ย ถ้ามันความโค้งสูงแรงยกที่หางมันสูงหน้าครูจะทิ่ม ครูก็ต้องขยับ CG ขึ้นหน้าเอา นะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ ครูครับ เราก็เจาะเลย ผมเอาจริงๆผมหลังๆผมก็บอกเด็กว่าเนี่ยใช้ใช้ปลายคัตเตอร์นี่แหละนะครับ เล็งดีๆนะครับ เล็งให้มันกึ่งกลาง อย่างน้อยๆเนี่ยมันมีเชือกอยู่แล้วนะครับ ให้ให้ตรงจุด CG นะครับ ผมก็เจาะแบบนี้เลยนะครับ เจาะแบบนี้นะครับ นิดเดียวนะครับ ให้พอที่เดี๋ยวให้ไม้กลมๆเนี่ยมันกดนะครับ ไม้เสาเนี่ยนะครับ กดเข้าไปได้นะครับ อย่างอันนี้ผมจะทำเสาใช้ไม้ตรงนี้ทำเสา ผมก็ลองเอาไม้ตัวนี้กดเข้าไปก่อนนะครับ เข้าได้ไหมนะครับ อ่า นะครับ เอาแค่เนี่ย พอเข้าได้นะครับ พอเข้าได้ อ่า โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนของการ ตั้งเสาปีกนะครับ ซึ่งการตั้งเสาปีกเนี่ยนะครับ ตามแบบผมเนี่ยนะครับ ผมจะใช้เสาหน้านะครับ โดยปกติเลยนะครับ ผมจะใช้เสาหน้า แปดจุดห้า นะครับ แล้วเสาหลัง แปด เซนนะครับ เสาหน้า แปด แปดจุดห้า เซนนะครับ เสาหลัง แปด เซนนะครับ ก็ตัด นะครับ สั้นมานะครับ แล้วก็ตัดนะครับ อันนี้เสาหน้านะครับ แปดจุดห้า เซน ผม ผมเอาปากกาแดงขีดไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อ เพื่อให้รู้ว่าอันนี้เป็นเสาหน้านะนะครับ อันนี้เสาหลังนะนะครับ เสาหลัง แปด เซนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเด็กติดเสากลับกันนะครับ กลับกันก็คือ แปด เซน เอา เอาเสาหน้าไปไว้เสาหลังเนี่ย โอ้โห ครูครับ เครื่องมุดอย่างเดียวเลยนะครับ อาการบินไม่ขึ้นมุดอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ครูบางคนบอก โอ้ยเด็กมันคงไม่นั่น ครูเอาจริงๆนะครับ เคยมีเด็กทำแบบนั้นแล้วนะครับ แล้วก็งงกันว่า เอ๊ะ ทำไมเครื่องบินมันบินไม่ขึ้น เพราะว่าอย่างที่ครูบอก อย่างที่บอกกันนะครับ ว่าเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดันเนี่ยนะครับ บางอย่างมันลืมเห็นไหมครับ เสาหน้า แปดจุดห้า ขีดเส้นสีแดง เสาหลัง แปด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมตั้งเสาหน้าก่อนนะครับ ผมจะผ่าไม้นะครับ ไม้กลมตัวนี้เนี่ยนะครับ ออกเป็นครึ่งเลยนะครับ ผ่าครึ่งเลยนะครับ ความกว้างก็สักประมาณ หน้าหน้าคัตเตอร์เนี่ยนะครับ หน้าคัตเตอร์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอา เอาเข็มหมุดเนี่ยนะครับ เอาหมุดตัวนี้นะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ให้มันกว้าง ให้มันเป็นง่ามแบบนี้นะครับ เหมือนง่ามหนังสติ๊กเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปหนีบที่ชายหน้าของของปีกแบบนี้เลยนะครับ หนีบเลยครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ อยู่นะครับ ถามว่าตรงไหมนะครับ ตรงไม่ตรงเนี่ย เราเราดูง่าย คราวนี้เราดูง่าย ครูหาให้เด็กหาอะไรที่ มันเป็นมุมฉากนะครับ ครูก็ ลองเอาดูครับ เอามาทาบดูเลย เห็นไหมครับ อ่า ได้ฉากพอดีเลย ถ้าไม่ได้ครูก็บิดได้ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ครูหยอดกาวได้เลย นะครับ เดี๋ยวนะครับ กาวไม่ออก กาวไม่ไหล นะ เวลาใช้เข็มแงะกาวไม่ไหลครูก็ใช้ไฟแช็กนะครับลนหน่อยอ่ะเสาผมเบี้ยวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวัดใหม่นะครับวัดใหม่ เห็นไหมครับจับฉากเลย นะครับอ่ะได้ฉากแล้วก็หยุด นะพอเสร็จแล้วเราก็ หยอดกาวได้เลยนะครับ หยอดทั้งด้านในด้านนอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมันซึมเข้าไปเองนะครับเนื่องจากว่ากาวมันเป็น ลักษณะเป็นน้ำเนาะนะครับมันก็จะจะง่ายหน่อยนะครับ อ่าได้แล้วเสาหน้าเสาหลังก็เช่นเดียวกันนะครับผ่าครึ่ง นะครับ ผ่าครึ่งอีกเช่นเดียวกันนะครับพยายามผ่าให้ได้ตรงกึ่งกลางนะครับอ่า เสร็จแล้วก็เอาหมุดนะครับ ดันให้มันเป็นง่ามหนังสติ๊กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอามาเสียบนะครับที่ชายหลังนะครับแต่เวลาเสียบนะครับคุณดูนะ ฝั่งไหนฝั่งนั้นนะครับฝั่งไหนฝั่งนั้นนะครับซ้ายขวาได้หมดนะครับได้หมดนะผมไม่ไม่ไม่นั่นแหละนะครับ แต่ตามความเคยชินผมเนี่ยเวลาหันหันปีกด้านหน้าหาผมเนี่ยผมจะหนีบทางด้านขวามือนะครับมันคือความเคยชินนะครับแต่ถามว่ามีผลอะไรไหม ผมว่ามันไม่มีผลหรอกเพราะพื้นที่มันห่างกันนิดเดียวนะครับมิลเดียวเองนะครับคงไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ อ่ะโอเคครับ แต่ถามว่ามีไหมเครื่องบินที่ปีกสองข้างไม่เท่ากันมีนะครับครูเขาเรียกว่าปีกอสมมาตรอีกเช่นเดียวกันนะครับครูลองไปศึกษาดูเนาะนะครับมันก็ใช้บางกรณีเหมือนกัน นะครับ ในบางกรณีที่ต้องการแรงยกนะครับ บางข้างให้มากกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับก็ใช้วิธีนั้นได้นะครับซึ่ง ซึ่งก็เป็นศาสตร์สูงขึ้นนะครับต้องศึกษาสูงขึ้น อ่ะเสร็จแล้วก็เอาลำตัวมาเลยนะครับปีกหน้านะครับเห็นไหมครับผมยังไม่ดามนะก็เอามาเสียบก่อนเลยตรงรูที่เราเจาะนะครับเห็นไหมครับเข้าแล้ว นะครับ อ่าเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับถ้าครูเล็งเสาให้มันตรงๆเนี่ยครูสังเกตดูเลยว่าปีกมันแทบจะตรงกันเพราะว่าเราตั้งมันมาตรงกันอยู่แล้วนะครับขอให้ครูเล็งเสาหน้ากับเสาหลังนะครับให้มันตรงกันนะครับอย่าให้มันมันเอียงนะครับ เสาหน้าเสาหลังเนี่ยนะครับให้ให้มันตรงนะครับ เอาเอาเอาเสาเสาหนึ่งก่อนผมเลือกเสาหน้าให้ตรงก่อนพอตรงแล้วผมหยอดกาวเลยนะครับเห็นไหมครับหยอดกาวเลยเสร็จแล้วก็ มาเล็งด้านหลัง นะครับเล็งด้านหลังให้ตรงกับ เสาหน้านะครับให้เล็งด้านหลังให้ตรงกับ เสาหน้าโอเคนะครับ ถ้าตรงแล้วเราก็ หยอดกาวนะครับอ่าตรงแล้วนะครับมันสามารถดัดได้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้หยอดกาวมัน นะ ข้อดีของใช้ตัวกลมนะครับครู ปีกจะไม่ค่อยหลุดกับลำตัวไม่เหมือนไม้เหลี่ยมที่เราไปแปะข้างลำตัวนะครับอันเนี้ย พอหยอดกาวครูดึงไม่ออกแล้วแหละนะครับมีมีครั้งเดียวนะครับมีโอกาสครั้งเดียวนะครับเห็นไหมครับว่า เสาหน้าเสาหลังเนี่ยปีกเนี่ยนะครับขนานกันทั้งทั้งชายหน้าชายหลังแล้วนะครับครูแทบไม่ต้องดามเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะครับครู ดามนะครับผมผมตัดไม้ดามตรงนี้สิบแปดเซนนะครับเท่ากับ เท่ากับความกว้างของลิบเลยนะครับผมจะดามด้วยด้วยสิบแปดเซนเดี๋ยวผมลองนะครับ สิบแปดเซนเห็นไหมครับแทบจะไปที่ปลายปีกเลยนะครับเวลาดามเนี่ยนะครับครูเลือกดามที่ปลายปีกเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาลมมันมันกวนเนี่ยนะครับมันไปกวนที่ปลายปีกนู่นแหละครับครูปลายปีกจะเป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุดนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันมันแข็งแรงเนี่ยครูก็ต้องไปไปดามแทบจะถึงจุดปลายปีกเลยนะครับเห็นไหมครับผมก็จะดามที่ จุด แทบจะจุดปลายเลยนะครับเสร็จแล้วก็หยอดกาวนิดนึง นะครับ อ่า เห็นไหมครับหนึ่งอันได้แล้ว นะครับหนึ่งอันได้แล้วนะครับซึ่งไม้เนี่ยเราตัดด้วยความยาวมันสิบ แปดเซนเท่ากันทั้งสองข้างเนี่ยนะครับถ้าเราเอาตำแหน่งเดียวกันที่ติดเนี่ยนะครับ มันจะดามได้ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกันแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ คุณจะเห็นว่าผมดามยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องการให้มันอยู่ในเฟรม ของกล้องนะครับก็ก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับจะดูยากนิดหนึ่ง อ่านะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับด้านหน้าเสร็จแล้วก็มาดามด้านหลัง นะครับ อ่า ถ้าถ้าปีกมันไม่ตรงกันไม่ขนานกันเนี่ยครูก็มาดูตอนตอนตอนดามตรงนี้ได้นะครับว่าเอ๊ะปีกมันมันมันขนานไหมไม่ขนานเนี่ยครูสามารถ อ่าดึงเข้าดึงออกก็คือยกให้มันให้มันตรงกันได้นะครับให้มันตรงกันได้นิดๆหน่อยๆได้นะครับแต่พยายามทำ ตั้งเสาให้มัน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 ตรงมาตั้งแต่ทีแรกนะครับครูจะดามง่ายขึ้นมากนะครับเห็นไหมครับว่าการการดามเนี่ยไม่ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยาก แต่ผมไม่ คือไม่ถนัดนะครับเพราะว่าต้องการให้อยู่ในเฟรมกล้อง อ่าผมเล็งด้วยแล้วกันนะครับว่า อ่าเรียบร้อยครับเครื่องบินหนึ่งลำ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ยากเย็นอะไร ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยสำหรับเครื่องบินหนึ่งลำอันนี้ผมผมดามเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมผมเอาเอา อะไรนะครับ แผ่นหาง มาเสียบเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะได้เครื่องบินหนึ่งลำ นะครับเสียบเข้าไปดูเห็นไหมครับ เวลาเราเราจะติดหางเนี่ยนะครับ เราก็บิดนะครับให้ให้หางมันตรงนะครับให้ตรงกับปีกนะครับแล้วเราค่อยค่อยหยอดกาวตรงนี้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้หยอดกาวมันยังหมุนได้นะครับเส้นลำตัวหางเนี่ยนะครับห้ามห้ามตกนะครับห้ามตกต้องให้ให้ตรงนะครับให้เป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับทั้งทั้งลำตัวกับหางนะครับต้องเป็นเส้นตรงเดียวกัน โอเคครับอันนี้เครื่องบินหนึ่งลำเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วหนึ่งลำ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ นั่นไว้ อ่ะโอเคครับ เป็นไงครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเพจเครื่องบินพลังยางโดยครูศรนะครับถ้า เห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากคุณครูช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับครูครับสวัสดีครับ